โอเคนะครับ จากภาพนะครับก็จะเห็นว่า ร่องฟันตรงนั้นคือบริเวณฟันที่ผุนะครับ แป๊บนะครับ เป่าลมให้หมอนิดนึง ดูจากกระจกหมอนะครับ โอเค สาเหตุนะครับของการที่มีฟันผุประมาณแบบนี้นะครับ เกิดจากการที่คนไข้เนี่ย ไม่ค่อยใช้ไหมขัดฟันนะครับ ฟันก็มักจะผุ ระหว่างซอกฟันนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำคัญก็คือว่าต้องใช้ไหมขัดฟันทุกครั้งนะครับ ก่อนนอนได้ทุกคืนยิ่งดีนะครับนะโอเค ครับนี่นะครับจะเห็นว่าหลังจากอุดฟันไปแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนะ เจ๊ปานมือใหญ่นะครับเดี๋ยวหมอถือให้กว้างๆเลย ปานเป่าลมนิดนึงนะ วันนี้นะครับเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดจำได้นะครับ ก็จะเห็นรูใหญ่ๆ2รูนะครับ ลึกมากๆนะครับนี่ คุณหมออุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในก็จะมียารองพื้นทำความสะอาดฟันอยู่2ชนิดนะครับ แล้วก็อุดขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหม จริงๆเคสนี้นะครับ อุดตั้งแต่ข้างในเลยนะครับเป่าลมนิดนึง เอาใครปิดไฟเปิดไฟก่อนนะปุ๊บ ไล่ลงมาเลยนะนี่นะครับ ดี ปุ๊บเนี่ยเห็นว่าคนไข้ผุตามซอกฟันนะครับ ก็อุดเรียบร้อยหมดละ โอเค